ฮุนเซียมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่รอบนี้รู้สึกว่าจะ delay พอสมควรเลยนะครับหลังจากที่คุณทักษิณชินวัตรออกมาพูดถึงฮุนเซนครั้งแรกในการให้สัมภาษณ์แบบ Exclusive กับเนชั่นในโอกาสครบรอบ ห้าสิบห้า ปีจำได้ไหมครับคุณทักษิณขึ้นเวทีเนชั่นวันพุธนะครับแต่กว่าที่ฮุนเซนเนี่ยจะออกมาตอบโต้ก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือวันอาทิตย์ก็หมายความว่า delay ไปพอสมควรส่วนคำพูดนั้นจะเชื่อได้มากน้อยขนาดไหนผม ผมรู้สึกผมผมคิดว่า คำวาจาสัตย์ของฮุนเซนเนี่ยมันสิ้นสลายไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงกันบ้างแต่ที่แน่ๆอันที่เป็นความจริงนะครับก็คือฮุนเซนถูกดำเนินคดีในประเทศไทยของเราเป็นบุคคลที่สองนะครับต่อจากนายก๊กอานซึ่งเป็นคนสนิทในข้อกล่าวหาอาชญากรข้ามชาติตอนนี้กำลังประสานกับอินเตอร์โพลเพื่อไล่ล่าตัวมาดำเนินคดีจะเรียกว่าเป็นการไล่ล่าข้ามโลกเลยก็ว่าได้นี่ต่างหากคือสาระสำคัญนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูการดำเนินคดีกับฮุนเซียม หรือว่าฮุนเซนกันก่อนวันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีเหมือนกับที่ยุคนชนข่าวได้ประกาศเอาไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าตำรวจไซเบอร์ซึ่งนำไปโดยพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอ ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งหอบเอาสำนวนคลิปเสียง Uncle นะครับคุณผู้ชมครับที่สนทนากับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเอาไปมอบให้กับอัยการสูงสุดนะครับเนื่องจากว่าเข้าข่ายการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบหกเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงของราชอาณาจักรและพระราชบัญญัติความมั่นคงลองฟังดูครับ
ผู้ที่ใช้ชื่อ Facebook ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในประเทศกัมพูชานะครับซึ่งเป็นนอกราชอาณาจักรไทยนะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการเนี่ยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบ ทางพนักงานสอบสวนก็จะต้องส่งเรื่องนะครับกราบเรียนอัยการสูงสุดซึ่งจะต้องเป็นผู้เป็นพนักงานสอบสวนในคดีนะครับ
ผู้กระทำความผิดเป็นสมเด็จฮุนเซนเลยใช่ไหม
อยู่ในสำนวนครับคือ
จะเป็นแค่การฟ้องแก้เกี้ยวไหมคะ
ไม่ใช่การแก้เกี้ยวครับคือการดำเนินมีผู้กล่าวโทษพนักงานสอบสวนก็ต้องดำเนินการตาม ที่ผู้ผู้เสียหายนะครับมากล่าวโทษเพราะฉะนั้นเราก็ดำเนินการตามกฎหมายเห็นว่ากระทำความผิดจริงนะครับมีการออกอนุมัติหมายจับต่อศาลก็สามารถดำเนินการตามขั้นตอนในกฎหมายนะครับส่วนกรณีที่ถ้าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นชาวต่างประเทศนะครับก็จะมีโปรโตคอลหรือขั้นตอนในกฎหมายต่อไป
ส่วนคุณศักดิ์เกษมนิไซโยกผู้ตรวจการอัยการและโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับบอกว่าคดีนี้ยังไม่ได้สรุปนะครับว่าจะเป็นความผิดนอกราชอาณาจักรหรือไม่เพราะจะต้องมีการตั้งพนักงานอัยการสำนักงานการสอบสวนเข้าไปสอบสวนคดีนี้หากมีความเห็นสั่งฟ้องก็จะส่งเรื่องกลับไปยังอัยการสูงสุดให้พิจารณาว่าเห็นด้วยหรือไม่หากเห็นด้วยก็จะดำเนินการออกหมายจับฮุนเซนแล้วก็ออกหมายส่งให้กับอินเตอร์โพลช่วยกันติดตามจับกุมตัวเลยครับ